ร้านห่อหมกพุดดิ้งสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็ขายก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับผมเป็นวันที่สองแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็จะมีลูกค้านะครับผู้ใจบุญมากมายเลยนะครับ มาทานที่ร้านเรานะครับผม ก็ปีนี้ผมก็ ขายเป็นปีที่สี่สิบแล้วนะครับผมต่อจากคุณพ่อแล้วก็อาเจกนะครับ ที่ได้สั่งเสียเอาไว้ว่าตีอย่าทิ้งนะ ยังไงเทศกาลกินเจก็ต้องมาขายอาหารเจ ให้ลูกค้าได้ทานกันนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศสดๆให้ดูเลยนะครับถ่ายสดๆกันที่ตลาดน้อยนี่เลยนะครับผม ในปีนี้เราก็จะย้ายมาลงคอนโดไทยสาธิตนะครับ ก็คอนโดไทยสาธิตอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับผมแล้วก็ร้านก็จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดเดิมนะครับ ตรงนี้ที่ขายมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูสดๆร้อนๆกันไปเลยนะครับผมผู้คนก็มากมายนะครับผมคนที่ใจบุญกินเจนะครับ ก็จะมาเดินกันในที่นี้อย่างมากมายเลยนะครับ อันนี้ถ่ายบรรยากาศสดๆให้ดูเลยนะครับผม อ่านี่ครับผม นี่ก็จะเป็นหมี่กึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นเต้าหู้นะครับผม อ้าวแล้วก็จะเป็นเส้นหมี่นะครับ แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับผม อ่า
วันหลังต้องขอเก็บตังค์ก่อนเลย
อ่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ด้านในก็สามารถที่จะนั่งได้นะครับผมนี่นะครับ โต๊ะก็จะมีอยู่ด้านใน อ่านี่นะครับ โต๊ะด้านในเห็นไหมครับผมก็สามารถจะนั่งได้ด้วยนะครับ อ่านี่ถ่ายบรรยากาศสดๆให้ดูกันไปเลยนะครับผม โอเคนะครับผมทั้งพนักงานทั้งอะไรอ่ะ ไอ้ตรงส่องสว่างนั้นก็จะเป็นห่อหมกนะครับอ่ะมาเดินไปหลังด้านหน้าให้ดูนะครับผม ปึ๊บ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  อ่าท่านนี้ก็จะเป็นห่อหมกพุดดิ้งนะครับผมซึ่งปีนี้ทำอยู่สองหน้านะครับ ก็จะมีห่อหมกพุดดิ้งเจเห็ดสามอย่างล้างสารพิษต้านมะเร็งกับห่อหมกธัญพืชเก้าเซียนเพื่อสุขภาพนะครับ อ่านี่นะครับอยู่ในตู้นะครับสวยสวยงามมากนะครับ ส่วนด้านหลังเรานะครับ ก็จะติดกับศาลเจ้าอาม่าตรงนี้นะครับ อ่าศาลเจ้าอาม่านะครับ เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมตลาดน้อยนะครับใครมาก็เสิร์ชตรงนี้ได้เลยนะครับ ของเราก็จะอยู่ตรงนี้เลย ถนนตัดฝั่งนี้ก็เข้ามาได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูสดๆเลยนะครับผม ก็จะมีลูกค้านะครับ ผู้ใจบุญนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็จะมาทานอาหารที่ร้านของเรานะครับ ก็มาอุดหนุนที่ร้านของเราตรงนี้นะครับ ที่ตลาดน้อยสาขานี้นะครับ ส่วนสาขาอื่นๆของเรานะครับ เราก็ยังขายอยู่ตามปกตินะครับ ปีนี้เราขายถึงแปดสาขาด้วยกันเลยนะครับ ผม ก็จะมีที่นี่นะครับ ที่ตลาดน้อยนะครับ ผม แล้วก็จะมีที่สยามพารากอนนะครับ ผมที่เดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์แล้วก็จะมีที่เจริญนครยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็เพชรเกษมเจ็ดสิบสามทับสองโรงงานผลิตของเรา อันนี้นะครับทำให้ดูสดๆกันร้อนๆเลย
สามอ่ะนั่นน่ะมาเปล่า
อ้าวมาครับผม
นั่นน่ะ นั่นไง
อ้าวนี่จัดให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ขาดใหญ่อีกหนึ่ง
บรรยากาศกันนี่นะครับ
นั่นของไอเฮีย
อ้าว
ไอโบย
อ้าวเดี๋ยวเราจะให้ดูถึงความวุ่นวายนะครับ ของทางร้านนะครับ นี่นะครับนี่ นะครับ แล้วนี่ทางด้านในนะครับ ลูกค้าอยู่ด้านในนะครับผม อ่ายังไงก็ขอฝากร้านด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ